อะไรเนี่ยบรรณาธิการสำนักพิมพ์เหรอมันคืออะไรนะ คุณที่อยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปได้ไหมใช่แล้วคุณนั่นแหละขอโทษนะขอเวลาสักครู่ได้ไหม ฉันขอถามคำถามสักข้อได้ไหมเกี่ยวกับ อ่าวรรณกรรมน่ะได้สิเกี่ยวกับวรรณกรรมเหรอ ทำเป็นไม่เห็นโอเคโอเคเกี่ยวกับวรรณกรรม เป็นแค่คำถามง่ายๆทั่วไปฉันแค่ต้องการ ถามความคิดเห็นของคุณนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามตรงๆนะคุณประเมินผลงานเรื่องทุ่งหิมะกับเรื่องสามโทนเสียงยังไงบ้าง ที่เธอพูดมาฉันยังไม่เคยอ่านเลยสักเล่มเอาเอามาต้องต้องบอกว่าอย่างไร อะไรนะเสียดายจริงๆเลยสองเล่มนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกที่ถูก จัดอยู่ใน list หนังสือที่ควรอ่านของ บาโรดอกเลยนะ เออช่างมันเถอะ ฉันไม่สามารถไปคาดหวังให้ใครมาสนใจความรู้ด้านวรรณกรรมได้หรอก ขอแนะนำตัวก่อนฉันชื่อ มิเกะ เป็นฝ่ายจัดจำหน่ายของสำนักพิมพ์โอเครู้ละฝ่ายขายนะพวกฝ่ายขายเนี่ย ต้องขออภัยที่มารบกวนคุณแบบนี้ แต่เป็นเพราะว่าเรากำลังรวบรวมคำร้องขอจากผู้อ่าน เพื่อขอยกเว้นคำสั่งห้ามเผยแพร่ตำนานการผจญภัยในแดนหิมะน่ะ จะเป็นเกียรติอย่างมากหากคุณช่วยลงลายเซ็นตรงนี้ และแน่นอนถ้ามีข้อสงสัยประการใดสามารถถามได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจฉันขอมอบหนังสือ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของบารดอกเล่มนี้ให้ ถือซะว่าเป็นของขวัญต้อนรับก็แล้วกัน โอเค ฉันมีข้อสงสัยบางอย่าง ตำนานการผจญภัยในดินแดนหิมะคืออะไรเหรอ คุณไม่รู้เหรอ มันเป็นนวนิยายเกี่ยวกับการผจญภัยที่ตีพิมพ์โดยหน่วยงานของเราน่ะ ผู้สร้างเมืองเพิ่งจะประกาศว่ามันเป็นหนังสือต้องห้ามเมื่อไม่กี่วันก่อน เราเลยต้องจำใจทำลายสต็อกที่ยังไม่ได้ขาย โอเค น่าเศร้าจริงๆฝ่ายขาย แต่ฉันรับประกันเลยว่าหนังสือเล่มนี้ ไม่มีเนื้อหาส่วนใดที่ไม่เหมาะสม ก็แค่อาจจะเกินจินตนาการไปหน่อย หมายความว่า หมายถึงว่ามันบรรยายให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ที่อยู่นอกม่านหิมะน่ะ สร้างอลังการงานสร้างจริงๆ ชาวเฮล กังวลว่าผู้คนจะได้รับผลกระทบ จากหนังสือเล่มนี้ แล้วอาจจะแอบออกไปนอกเมืองโดยไม่ได้ขออนุญาตเสียก่อน เฮ้ย ฉันเข้าใจข้ออ้างนะ แต่ทำไมต้องเอาความผิดเหล่านั้น มาโยนให้ไว้ที่นวนิยายด้วยล่ะ ฉันจะอ่านตำนานการผจญภัยในแดนหิมะได้จากที่ไหน ฉันไม่ได้พกเล่มคัดลอกติดตัวมาด้วย เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณไปที่ Administration โอ้ย Station Administration District แล้วมาหาคนที่ชื่ออาโม ก่อนหน้านี้ฉันหวังว่าจะช่วยเรียบเรียงตำนานแห่งการผจญภัยแดนหิมะให้ใหม่ แล้วฉันจะเอาหนังสือทั้งเล่มให้กับเขาเพื่อใช้อ้างอิง แล้วคุณจะลองหาวิธีอื่นดูก็ได้ หนังสือชุดนี้เราเริ่มหาซื้อยากแล้ว ยังไงก็รบกวนคุณด้วยนะ นี่เธอกำลังใช้เงินซื้อความเห็นของผู้อื่นอยู่งั้นเหรอ ไม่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  ฉันแค่ขอความช่วยนิดหน่อยเอง ฉันเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์ทั่วไปเชียวนะ แถมยังเป็น อ่า แถมยังมีใบรับรองการทำงานด้วย ฉันจะไปทำเรื่องการละเมิดจริยธรรมแบบนั้นได้ยังไง ฉันแค่กำลังส่งเสริมให้แต่ละคนแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาต่างหาก อ๋อใช่แล้ว ถ้าคุณอ่านตำนานแห่งการผจญภัยแดนหิมะจบแล้ว อ่า และความคิดมันเป็นหนังสือที่ควรสั่งห้ามจริงๆ ฉันก็อยากจะให้คุณช่วยเขียนข้อความเห็นด้วยหน่อย แต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่หนังสือเล่มนี้ต้องถูกสั่งห้ามแล้วก็ มันก็แปลว่าคุณยังต้องออกมาพูด แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างเหรอ ง่ายมาก เพียงแค่ลงลายเซ็นในหนังสือคำร้องแผ่นนี้ จากนั้นก็เขียนความคิดเห็นลงไปได้เลย ไม่มีอะไรที่อยากถามแล้วล่ะ เฮ้ ได้หนังสือมาอันใหม่ว่ะ